ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยาย่ามีต้นไม้อโกลนีมากอใหญ่ๆมาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันค่ะ อโกลนีมาต้นแสงเงินแสงทอง ต้นเพชรน้ำหนึ่ง ต้นเศรษฐีใบละพัน และต้นวาสนาพารวย ไม้ฟอร์มกอใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ปลูกไว้ด้วยใจรัก ปลูกวันนั้นนะคะก็คือคิดว่าเอาไว้ชม เอาไว้ดูเล่นสวยๆ ผ่านมาประมาณ1ปีนะคะ น้องแตกกอใหญ่มากค่ะ นี่ต้นแสงเงินแสงทอง ลำต้นเป็นสีชมพูค่ะ ต้นอโกลนีมาแสงเงินแสงทอง หรือต้นแก้วกาญจนานะคะ มีความหมายงดงามสว่างไสว สุขสว่างดุจดั่งทอง เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่มีความเชื่อเรื่องความเจริญรุ่งเรือง เสริมความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกค่ะ มีความหมายดีและชื่อไพเราะมากนะคะ จากที่เป็นต้นไม้รักต้นไม้หวงนะคะ ถึงวันนี้ก็ต้องปล่อยค่ะ เพราะว่าที่บ้านของย่าย่าเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วค่ะ นี่คืออโกลนีมาเพชรน้ำหนึ่งค่ะ ก็เป็นต้นไม้ต้นแรกๆที่ย่าย่าได้ปลูกด้วยความรักนะคะ เพราะเห็นลำต้นเห็นใบเขาสวยมากค่ะ ก็เลยคิดว่าจะทำฟอร์มกอไว้ดูเล่นอีกเหมือนกันนะคะ ต้นเพชรน้ำหนึ่งมีลักษณะที่สวยงามค่ะ ชื่อก็มีความหมายเหมาะสมนะคะ มีความเชื่อด้านเป็นสิริมงคลนะคะ ว่าจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลในแง่ความรุ่งโรจน์ความเจริญก้าวหน้าและให้โชคลาภ นี่อโกลนีมาเศรษฐีใบละพันค่ะ ชอบที่น้องมีก้านสีขาวนะคะ และก็มีลวดลายที่ใบเป็นสีเขียวขาวค่ะ มองแล้วผ่อนคลายสายตาค่ะ จึงทำฟอร์มกอไว้ดูเล่นอีกเหมือนกันนะคะ มาวันนี้ก็ไม่คิดว่าต้องทำใจได้นะคะ ที่ต้องปล่อยน้องไปค่ะ รักต้องปล่อยค่ะ <laughs> เพราะรักนะคะ จึงต้องปล่อยค่ะ เพราะที่บ้านมีเยอะมากค่ะ ช่วงนี้มีต้นไม้มากมายนะคะ จนไม่แทบจะไม่มีทางเดินแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ทั้งขยายพันธุ์ ทั้ง ทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ต้นไม้ก็เลยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ที่จริงอโกลนีมาฟอร์มกอเหล่านี้นะคะ เราวางพื้น หรือวางบนโต๊ะก็ได้ค่ะ แต่ที่บ้านยาย่าต้องเอามาแขวนนะคะ เพราะว่าที่พื้น มีต้นไม้อื่นอยู่ค่ะ ยาย่าก็เลยคิดวิธีการทำอย่างไรดี จึงจะให้ต้นไม้อยู่รวมกันได้ ก็เลยจับน้องมาแขวนค่ะ พอน้องแขวนน้องก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี้อโกลนีมาวาสนาพารวยค่ะ ชื่อเพราะดีนะคะ ต้นก็มีลวดลายที่สวยงามค่ะ ลำต้นของน้องเป็นสีขาวออกชมพูนิดๆนะคะ ที่ขอบใบของน้องเป็นสีชมพูค่ะ ชื่อน้องเป็นมงคลมากนะคะ วาสนาพารวย ใบของน้องก็สวยค่ะ ลำต้นกระทัดรัดมีใบแน่นเต็มกระถางเลยค่ะ ทั้ง4กระถางนี้ ทั้ง4ชนิดนะคะ ไม่ใช่4กระถาง เพราะบางชนิดก็มี2กระถางค่ะ ทั้ง4ชนิดนี้วันนี้ยาย่าตัดใจนะคะ ตัดใจทั้งรักค่ะ ก็ยินดีแบ่งปันให้น้องไปอยู่ที่บ้านของ FC ค่ะ หาก FC ท่านใดสนใจ ต้นไม้ที่เป็นฟอร์มกอนะคะ รับแล้วนำน้องไปวางได้เลยค่ะ น้องแข็งแรงดีมากนะคะ เดี๋ยวยาย่าจะวัดส่วนสูงของน้องให้ดูกันนะคะ ต้นแสงเงินแสงทอง สูง 33 เซนติเมตรนะคะ ต่อมาต้นเพชรน้ำหนึ่งค่ะ ต้นเพชรน้ำหนึ่งก็สูง 33 เซนติเมตร วัดจากขอบกระถางขึ้นมานะคะ ต้นเศรษฐีใบละพันค่ะ เอาสูงเท่ากันอีกนะคะ คือ 33 เซนติเมตรจากขอบกระถางขึ้นมาค่ะ เพราะว่าปลูกในช่วงเดียวกันนะคะ มาที่ต้นวาสนาพารวยค่ะ วาสนาพารวยมี2กระถางนะคะ สูงกระถางละ 32 เซนติเมตรนะคะ แบ่งปันให้กระถางละ 350 ค่าส่งเหมาๆนะคะ กระถางละ 100 บาทค่ะ ส่งพร้อมกระถางและจานรองโดยไปรษณีย์ไทยนะคะ น้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 1-2 วันนะคะ ก็จะไปหา FC ตามที่ FC สู่ขอมานะคะ ยกขันหมากมานะคะ มีเพื่อนๆถามมาว่าทำไมยาย่าปลูกต้นไม้ได้สวยงาม บอกพื้นฐานเดิมๆของยาย่าก่อนนะคะ ว่าเป็นคนไม่มีพื้นฐานการปลูกต้นไม้ค่ะ แต่เมื่อเรามาปลูกต้นไม้เราก็ต้องศึกษาว่าต้นไม้ชนิดนี้ ชอบอะไรนะคะ อย่างเช่นต้นอโกลนีมาเขาชอบแสงแดดรำไร ยาย่าก็เลยมุงหลังคาซาเลนให้เขานะคะ เพื่อจะได้เขาจะได้ไม่โดนแดดมากจนเกินไป แสงแดดรำไรแล้วอโกลนีมา เป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ คือชอบน้ำปานกลาง เราก็รดน้ำวันเว้นวันถ้าอากาศปกตินะคะ ถ้าอากาศร้อนก็รดน้ำทุกวัน ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งหรือตามความเหมาะสมค่ะ และคอยดูหนอน หนอนที่บ้านยาย่าก็คือผีเสื้อมาวางไข่ค่ะ ส่วนอย่างอื่นไม่มีนะคะ เพราะยาย่าใส่กระถางหรือไม่ก็แขวนแบบนี้แหละค่ะ หอยต่างๆก็ไม่มารบกวนค่ะ เพราะว่าหอยจะอยู่ที่พื้นดินเป็นส่วนมาก ย่าจะใช้การแขวนนะคะ ต้นไม้ก็เลยไม่ค่อยมีแมลงศัตรูพืชมารบกวนนะคะ อโกลนีมาเป็นไม้ช่วยฟอกอากาศค่ะ ทำให้บริเวณที่ปลูกเย็นสดชื่น และช่วยดูดซับสารพิษนะคะ สารพิษที่ปนเปื้อนมาอาจจะปนเปื้อนมาในเสื้อผ้าใหม่ หรือเครื่องเรือนใหม่ๆก็ได้ค่ะ เราสามารถนำกระถางอโกลนีมาไปวางได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารนะคะ ภายนอกอาคารก็คือในข้อจำกัดที่ว่าเป็นพื้นที่ร่มรำไรค่ะ ริมชายคาหรือหน้าบ้านก็ได้นะคะ แต่ถ้าโล่งแจ้งไม่ได้นะคะ ไม่เหมาะค่ะ ใบของอโกลนีมาจะไหม้ค่ะ เพราะความร้อนของแสงแดดนะคะ ของบางอย่างแม้เราไม่ได้เป็นเจ้าของ เราก็มาชื่นชม ยาย่าก็ยินดีนะคะ หากเพื่อนๆเข้ามาเพื่อดูต้นไม้และให้คำแนะนำ หากเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ยาย่าอ่านของทุกคนเลยค่ะ ยาย่าขอขอบพระคุณนะคะที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย